รักร้ายซาตานตอนที่สิบ ไลแลนรอลมเหนืออย่างอารมณ์ดี พอเห็นลมเหนือมาแล้ว มันก็ทำให้เขารู้สึก รู้สึก อยากจะให้ลมเหนืออยู่กับเขาเสียที่นี่เลย นี่คุณ คุณว่าอะไรนะ ก็อยู่ซะที่นี่เลย แล้วฉันจะให้คนไปส่งที่มูลนิธิ คุณบ้าไปแล้วเหรอ ผมรู้นะว่าคุณต้องการอะไร ที่ให้ผมมาอยู่ที่เนี่ย คุณจะให้ผมปฏิบัติคุณใช่ไหม ผมทำไม่ได้ ก็รู้เหมือนกันนี่ ยอมซะดีๆ ฉันไม่อยากบังคับใคร แล้วเนี่ยไม่เรียกว่าบังคับอีกเหรอ แค่มาทานข้าวกับคุณ เอาแล้วละ ฉันไม่อยากจะเถียงด้วยละเรื่องเนี้ย กินข้าวกันเถอะ เดี๋ยวจะไม่อร่อย ลมเหนือก็พยายามระงับอารมณ์ ความจริงอ่ะ เขาไม่ใช่คนที่มีอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายๆ แต่อยู่ใกล้ไลแลนแล้ว ของมันขึ้นจริงๆ ชวนกินข้าว แต่กลับให้ลูกน้อง ตักอาหารให้ แค่ตักอาหารใส่จานตัวเองยังไม่ได้เลย ต้องใช้ลูกน้อง เห็นแล้วก็อดไม่ได้ มันขัดตาไปหมด นี่คงคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าชายอยู่หรือมั้ง เป็นเจ้าชายตกอับและถูกปลดไปแล้วนี่ ถ้าไม่คิดก็ไม่ใช่แล้ว ทำให้เขาต้องเป็นฝ่ายตักอาหารให้กับไลแลนแทน สงสารลูกน้องของเขา ที่ต้องคอยมองเจ้านายอยู่ตลอดเวลา ไลแลนกินอาหารอย่างอารมณ์ดี คุณนี่น่ารักจริงๆเลย take care ดีผมขนาดเนี้ย สงสัยต้องให้ทิปเพิ่ม คุณแค่บริจาคเงินให้กับมูลนิธิก็พอ ผมไม่อยากได้ ผมมีเยอะแล้ว แต่ผมอยากให้คุณนี่ นี่ นาย อืม ทำไมเหรอ ที่คุณพาผมมาเนี่ย คุณตั้งใจจะยั่วประสาทผมใช่ไหมเนี่ย ผมไม่มีเวลามาทำอะไรเด็กๆแบบนี้หรอกนะ ผมคิดว่าเราก็ไม่ใช่เด็กทั้งคู่ ผมจริงจังมาตั้งแต่แรก นี่นาย เอาน่า ผมยังไม่อิ่มเลยคุณ ช่วยตักให้ผมเยอะๆหน่อย ได้ ลมเหนือตักอาหารให้จนเต็มชาม แต่ไลแลนก็กินจนหมด ไม่รู้ว่าเขาประชด หรือว่าไลแลนก็กินประชดเหมือนกัน อาหารมื้อนี้ ไลแลนกินได้เยอะทีเดียว ส่วนลมเหนือนั่นเหรอ กินไม่ลงเลยจริงๆ ตกลงคุณจะค้างที่นี่ใช่ไหม คุณจะบ้าเหรอ อ่ะ ไม่ค้างก็ไม่ค้าง แล้วของที่คุณจะให้ผม ไม่มีแล้ว ไม่มีได้ยังไง ในเมื่อคุณเป็นคนพูดเอง ก็ได้ก็ได้ มีก็ได้ ลมเหนือปลดสร้อยข้อมือของตนเอง ส่งให้ไลแลน อะไรที่ลมเหนือให้เขา มันเป็นของสำคัญทั้งนั้น ไม่ว่าอะไรก็ถือว่าสำคัญ ลมเหนือเขาว่าไลแลนแปลกๆดูเหมือนเขาจะดีใจมาก ของนั่นน่ะเป็นของที่น้องชายเลือกให้กับเขา มันไม่ได้มีค่าอะไรเลย แต่ไลแลนทำราวกับว่ามันเป็นเครื่องเพชรที่ราคาแพงอย่างนั้นแหละ เขาส่งให้ลูกน้องแถมยังกำชับ ว่าเอาไปเก็บไว้ให้ดี เขาก็อึ้งๆไปเหมือนกัน นี่คุณ ว่ายังไง คุณจะกลับผมจะให้คุณไปส่งอยู่แล้ว ผมจะไม่รั้งคุณไว้หรอกผมรู้ว่าคุณไม่อยากอยู่กับผมนานนะ แต่คุณก็อย่าลืมแล้วกันว่าอะไรที่มันเป็นของของผม ผมจะเอามันมาไว้ใกล้ๆตัว แล้วผมก็ต้องได้ ไม่มีอะไรที่ผมต้องการแล้วมันไม่ได้ นี่คุณ คุณอย่าคิดหน่อยเลยผมไม่ใช่สิ่งของนะผมมีชีวิต ถึงยังไงอ่ะ คุณก็เป็นของผมแล้ว จำไว้แค่นี้ก็พอ คุณนี่ถ้าจะบ้าคุณจะบังคับ คนทั้งคนให้ชอบคุณได้ยังไง ผมมีวิธีของผมโดยไม่ต้องบังคับ ผมรู้ว่าตัวเองจะทำให้คุณน่ะ รักผมได้ หลงตัวเองชะมัดเลยคิดว่าเป็นเจ้าชายอยู่หรือไง คำพูดนี้ทำให้ไลแลน ยิ้มออกมาที่มุมปาก จริงๆแล้วอ่ะเขาก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าชาย แต่คนอื่นล่ะ คนอื่นต่างหากที่คิด ไม่ใช่เขาซะหน่อย ไลแลนมองลมเหนือตั้งแต่ขึ้นรถจนกระทั่งรถลับตาไป นายครับ ถ้านายชอบคุณลมเหนือขนาดนั้นเดี๋ยวผมจะจัดการเรื่องนี้ให้เลยดีไหมครับ ไม่ต้อง ยังไม่ถึงคราวที่ฉันต้องบังคับลมเหนือ รอให้ลมเหนือมีใจให้กับฉันบ้าง แล้วค่อยทำ ฉันรู้ว่าลมเหนือต้องมีใจให้กับฉันบ้าง ไม่มากก็น้อย แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา ครับนาย เช้าวันต่อมาลมเหนือต้องมาพบรองตะวันลุงของเขา พี่ลมเหนือพี่จะไปคนเดียวเหรอครับไม่ให้ผมไปด้วยเหรอ ใช่ใช่แกจะให้ฉันไปด้วยหรือเปล่า ไม่ต้องหรอกแกอยู่ที่นี่ไอ้ลามน้ำหมุนด้วย นี่นี่จะก่อเรื่องนังสองคนอะ เฮ้ยนี่แกเห็นฉันเป็นพวกชอบก่อเรื่องไงวะ นั่นนี่ครับพี่ผมเปล่านะ มารินดาฝากสองคนด้วยด้วย ค่ะไม่ต้องห่วงค่ะ พี่เป้ด้วยนะครับ ครับไม่ต้องห่วงครับ ลมเหนือมาพบรองตะวันที่ห้องทำงาน ลุงครับทำไมลุงไม่ตกใจเลยอ่ะ คิดว่าผมโกหกเหรอครับ ลุงไม่ได้คิดว่าเราโกหกคิดว่าพูดจริงที่หายก็หายจริง หายไปก็ช่างเถอะ มันไม่ใช่ของโบราณอะไรอย่างที่ลุงบอกแต่ตอนแรกหรอก หายไป ก็ช่างมัน นี่ลุง จะคิดอย่างนี้จริงๆเหรอครับ ใช่ ถ้าอย่างนั้นทำไมลุงถึงให้ผมเอาไปให้ คุณไลแลนตั้งแต่แรกล่ะครับ เพราะลุงอยากจะทดสอบอะไรบางอย่าง แต่ตอนนี้ลุงพอจะรู้แล้วแหละ นี่ลุงคิดจะทำอะไรอยู่ครับ เราอย่าเพิ่งรู้เลย เอาเป็นว่าตอนนี้เราอย่าคิดเรื่องนี้ ปล่อยให้มันผ่านไป มันไม่ได้สำคัญอย่างที่ลุงบอก เรื่องที่สำคัญมากๆและที่ลุงอยากรู้ระหว่างเรากับคุณไลแลนเป็นยังไง ตอนนี้เราสนิทกับคุณไลแลนมากน้อยแค่ไหนแล้ว ก็ไม่ได้สนิทอะไรมากนะครับแค่รู้จักกันแค่ผิวเผิน อย่างนั้นได้ยังไง หลานต้องรู้จักคุณไลแลนให้มากกว่านี้ ตีสนิทได้ยิ่งดี ยิ่งเป็นคนที่อยู่ข้างๆเขา ลุงอยากจะให้ลมเหนือทำ ทำไมเหรอครับลุง ลุงมีเหตุผลแล้วกัน ลมเหนือ ลุงขอร้องละ ได้ไหม คือเรื่องนั้นผมไม่มั่นใจเลยครับ ผมว่ามันยาก ลุงว่าไม่น่ายากนะ ถ้าคุณไลแลนไปหาลมเหนือที่นั่น เขาคงอยากรู้จักกับลมเหนือเหมือนกัน ลมเหนือไม่เข้าใจลุงเลยว่าทำไมถึงอยากให้เขา รู้จักและสนิทชิดเชื้อกับไลแลน เขาออกมาจากห้องของลุง เจอกับชาญ คุณลมเหนือมาพบท่านทำไมครับ ก็มาเรื่องของที่หายไปนั่นแหละพี่ชาญ หมายถึงอะไรครับ มีดโบราณ ครับมันหายไป แต่พี่ชาญรู้ได้ยังไงครับว่ามันเป็นมีดโบราณ เออเออ ก็ท่านบอกผมไหมครับ ชาญดูมีพิรุธ เพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นที่เขาจับสังเกตได้แต่ชาญก็กลับมาปรับสีหน้าเป็นปกติ งั้นเหรอครับ ถ้าคุณลุงบอกพี่ชาญ ก็ดีครับ แล้วคุณลมเหนือสงสัยว่ามันหายไปได้ไงครับ ผมก็ไม่รู้ครับ คุณลุงบอกว่าไม่เป็นไร อย่างนั้นเหรอครับแสดงว่าไม่สำคัญ ผมก็ไม่รู้หรอกครับ แล้วนี่คุณหนูจะกลับเลยเหรอครับ ครับพี่ชาญ ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปส่งครับ ครับ ชาญไปส่งลมเหนือแล้วก็ไปที่ผับซีน่า เขาเรียกซีน่า มาดูแลผับเหมือนเดิมทำเอาซีน่าแปลกใจและเธอก็รู้แล้วว่า ผับที่โดนยึดนั่น ไม่ใช่เพราะรองตะวันต้องการผับนี้ เป็นชาญต่างหากที่อยากได้ผับนี้แทน แต่เธอได้ผับนี้คืนมา แต่กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผับนี้ต้องให้กับชาญ มันเหมือนกับว่าเขาเป็นหุ้นส่วน เธอก็ต้องยอมแล้วก็ต้องอดทน ชาญบังคับให้เธอบอกข่าวทุกเรื่อง และสืบข่าวเท่าที่เขาอยากรู้ แล้วแต่เขาอยากรู้ว่าเรื่องอะไรบ้าง เขาจะให้เธอสืบ ซึ่งเธอก็ต้องยอมอีกเช่นกัน คุณชาญจะให้ฉันทำอะไรบ้างคะ แล้วผมจะบอก คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาตั้งคำถามกับผม ค่ะ ฉันรู้ อะไรที่เธออยากทำ เธอก็ทำ ไม่ค่ะ ฉันเคยรับปากคนคนหนึ่งไว้ว่าจะไม่ทำแล้ว ไอ้เรื่องจับคนมาขาย ที่เธอพลาดท่าไปจับคุณหนูสองคนนั่นมานั่นเหรอ นั่นล่ะค่ะ ฉันรับปากกับคุณหนูน้ำอุ่นเอาไว้แล้ว ว่าฉันจะไม่ทำอีก ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนอย่างเธอจะรักษาคำพูดได้ด้วย ทำไมคะ คนในชุมชนคนสลัมอย่างฉัน ทำไมถึงจะรักษาคำพูดไม่ได้ ในเมื่อ ฉันก็จะทำอยู่นี่ไง แล้วคุณจะได้เห็น เธอจะทำดีได้แค่ไหน แต่ฉันอยากให้เธอทำนะ ผับนี้จะได้กำไรเยอะๆ ฉันบอกว่าฉันจะไม่ทำ ในเมื่อคุณให้ฉันดูแลผับแล้ว คุณก็แค่มีหน้าที่รับส่วนแบ่งก็พอ นี่เธอกล้าฉันเหรอ ฉันไม่กล้าหรอกค่ะ แล้วถ้าคุณคิดว่าจะดูแลผับนี้ได้เอง ฉันก็ยินดีจะถอนตัว ได้ได้ ถึงยังไงฉันก็ต้องอาศัยเธออยู่แล้ว ฉันเป็นเสือนอนกินไม่ดีกว่าเหรอ นั่นล่ะค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราก็วินวินทั้งคู่ คุณก็อย่าบังคับฉันให้มากเกินไป ชาญยิ้ม ซีน่าเป็นคนฉลาด สวย เขายังหวังในตัวเธอ และยังหวังให้เธอดูแลผับนี้แทนเขา แต่เขาก็ต้องใช้งานเธอหลายอย่าง ต่อให้ยอมเสียอะไรไปบ้าง เขาก็ยอม เขาหวังจะได้ตัวเธอ แต่เธอก็ไม่ยอมเขาง่ายๆ ซีน่าโมโหมาก ซีน่า นี่เธอจะยอมมันไปถึงไหน แล้วแกจะให้ฉันทำไงไว้เจมส์ฉันก็ต้องยอมมัน ยอมก็ยอมได้ แต่อย่าไปยอมนอนกับมันเด็ดขาด ฉันรู้น่าว่าฉันควรทำยังไง แล้วเธอจะทำไงซีน่า ฉันก็จะไปให้คุณไลแลนด์ช่วยสิ นี่เธอจะไปขอร้องเขาเหรอ แน่นอน ถ้าเธอทำอย่างนั้น ไลแลนด์ต้องขอให้เธอ ยกเลิกเด็กเดินยาในผับนี้แน่ รวมถึงจับเด็กมาขาย ฉันก็ต้องเลิกไง เพื่อให้ฉันได้คุมผับนี้อย่างผู้เดียว เธอคิดว่าคุณไลแลนด์ช่วยเธอได้แน่เหรอ ได้แน่นอน ซีน่ารีบไปพบไลแลนด์ เขาจะไม่รออะไรอีก เขาไปกับเจมส์ผู้เป็นลูกน้อง พอเจอกับไลแลนด์ ไลแลนด์ก็รับปากว่าจะช่วย ขอบคุณมากนะคะ ถ้าคุณมีอะไรฉันช่วย ฉันยินดีช่วยคุณ มีแน่นอน แต่เธออย่าลืม เรื่องจับคนมาขาย กับเรื่องเด็กเดินยา ฉันไม่อยากให้มีอบายมุขในผับนั้น ได้ค่ะ ฉันจะขายแต่เครื่องดื่มอย่างเดียว แล้วก็โชว์เท่านั้น ดีมาก ถ้าอย่างนั้น ฉันจะจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด ค่ะ เช้าวันต่อมา ชาญถูกรองตะวันเรียกไปพบ นี่แกทำอะไร ผมทำอะไรเหรอครับท่าน แกไปยึดผับซีน่าทำให้ซีน่า โอนเงินมาให้กับแกในจำนวนสิบล้าน บัญชีของแกมีความเคลื่อนไหว แกจะเอายังไงชาญ ขอโทษครับท่าน ผมแค่ตรวจสอบผับนั้นเท่านั้น ส่วนเรื่องเงินนั่นซีน่าเต็มใจให้ผมเอง เอาละเอาละครั้งนี้ฉันเชื่อแก อย่าให้ฉันรู้ ว่าที่นั่น แกไปยุ่งเกี่ยวอะไร หรือยุ่งเกี่ยวอะไรที่ไม่ดี ฉันไม่อยากให้พวกเราต้องเสื่อมเสีย เพราะเรื่องผับนั่น แค่ผับเล็กๆ ครับท่าน ชาญโกรธมาก ไม่รู้ว่า รองตะวันรู้เรื่องนี้ได้ยังไง สีหน้ากำลังหักหลังเขา ทำให้เขาโมโหมาก สีหน้ารับสายหัวเราะใส่หูเขา เมื่อรู้ว่าเขาไม่สามารถที่จะยุ่งเกี่ยวกับผับของเธอได้อีก เหมือนเธอรู้อยู่แล้ว และจงใจโอนเงินมาให้กับเขาในจำนวนมาก ซึ่งนั่นมันทำให้รองตะวันรู้ความเคลื่อนไหวของเงินในบัญชีเขา เขาบอกเธอแล้วว่าให้ทยอยส่งไม่ใช่พรวดเดียวขนาดนี้ นี่เธอจงใจจะให้รองตะวันตรวจสอบเขาอย่างนั้นเหรอ สีหน้าฉลาดมาก เพราะสิ่งที่เธอทำน่ะ มันทำให้เขามีผลกระทบ การอยู่กับรองตะวันมีเกียรติแต่ไม่มีเงิน เขาอยู่มานานจนถึงทุกวันนี้ แทบจะไม่มีสมบัติติดตัว มีแค่ มีแค่เกียรติมันกินไม่ได้หรอก ทุกวันนี้เขาต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงิน ขอแค่มีกับเขาบ้างมันผิดตรงไหน แล้วเขาก็รู้ว่าเรื่องนี้ซีน่าคงไม่ทำคนเดียวแน่ ต้องมีคนอื่นช่วย แล้วใครล่ะที่ช่วยซีน่า ทางรามก็แสนจะกลุ้มใจ เขาไม่ได้เจอลบ ไม่รู้ว่าลบจะเข้าใจผิดไปถึงไหน เขามั่นใจวันนั้นคนที่เดินตามเขาต้องเป็นลบแน่ๆ แล้วเขาจะทำยังไงเพื่อปรับความเข้าใจ ทำยังไงถึงจะได้เจอลบ ทำยังไง เป็นอะไรราม ก็ ก็ลบนะสิ ฉันเดานะว่าเขาต้องเข้าใจผิดที่เห็นแกอยู่กับฉัน ป่านนี้คงเสียใจมากแน่ๆไม่รู้ว่าร้องไห้ถึงไหนแล้ว ร้องไห้ถึงไหน นี่แกกลัวว่าเขาจะร้องไห้เพราะแก ฉันถามจริงเหอะ แกคิดมากไปหรือเปล่าเนี่ย คิดมากไรเล่า ก็ต้องเป็นอย่างนั้นแน่ ฉันเชื่อ เออ ให้ตายเหอะ ทำไงดีอะฉันต้องออกไปหาเขา ได้เหรอ พี่ลมเหนือกลับมาแล้วอะเราสองคนไปไหนไม่ได้หรอก จริงด้วย รู้อย่างนี้ออกไปก่อนที่ลมเหนือจะมาก็ดีอะ อืมอืม คิดจะไปไหนกันจ๊ะ ลมเหนือ มาเมื่อไหร่เนี่ย ตกใจหมด ว่าไม้ลาม นี่แกคิดจะพาน้องฉันออกไปไหน เปล่า ฉันก็แค่จะออกไปหาเพื่อน ทำไมวะ ที่นี่มันไม่ได้อันตราย อย่างที่แกคิดหรอกน่า แล้วกลางวันแสกๆใครจะกล้าทำอะไรวะ ฉันขอออกไปข้างนอกได้ไหม พี่ครับ ให้เราสองคนไปเถอะนะ ได้ให้ไปก็ได้ เฮ้ยทำไมง่ายจังวะ เพราะฉันจะไปด้วยไง เฮ้ย แกจะไปด้วยจริงๆอะ ทำไม ก็ก็ฉันจะไปไล่จับผู้ชาย เอ้ย ไม่ใช่ ฉันจะไปพบเพื่อน ทำไม เพื่อนของแก ฉันจะรู้จักมั่งไม่ได้หรือไงไว้ลาม หรือแกคิดจะไปทำอย่างอื่นกันแน่ เออเออ ไปก็ไปสิวะ อะไรกันเนี่ย ต้องจะจับผิด บอกว่าจะไปจับ เอ้ย ไปหาเพื่อน